ในคลิปที่แล้วเนี่ยได้มีออเดอร์ประมาณ 3 ออเดอร์ที่หลุดออกมาจากตัว USD JPY เนาะก็คือตัว XAU USD ใช่ไหมครับ ซึ่งไอออเดอร์ 3 อันนั้นเนี่ยเป็นออเดอร์หนึ่งที่ผมเนี่ยเข้าไปเทรดจริงนะครับในพอร์ตที่ถอนกำไรนะครับ 10,000 US ดอลลาร์ในคลิปที่แล้วเนี่ยซึ่งจริงๆเนี่ยเรา mark ไว้เนาะว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยชุดนี้มันเป็น breakout strategy เนาะก็คือเป็นกลยุทธ์ในการเล่นแบบ breakout แต่ว่ามันไปดูเนื้อในเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ2ออเดอร์ที่เข้าก่อน ซึ่งเฮ้ยมันเป็นแนวคิดหรือมันเป็น strategy หรือกลยุทธ์ที่ค่อนข้างดีแล้วก็น่าสนใจแล้วก็เป็นกลยุทธ์ที่ง่ายที่สุด แต่สามารถทำกำไรได้จริง และถ้าเพื่อนๆเอาไป back test เอาไป forward test นะครับผมมั่นใจเลยว่าอันนี้คือ classic technical นะครับที่เฮ้ย เรามาคุยกันเรื่องนี้ดีกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูหน้ากราฟนะครับของราคาทองคำนะครับออเดอร์ในวันนั้น ซึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตหาก่อนนะครับออเดอร์ในวันนั้นเนี่ยมันเป็นออเดอร์ช่วงประมาณวันที่ 12 เนาะอ่ะนี่ผม mark กรอบไว้ให้เลยนะครับสำหรับ เพื่อนๆนะครับได้เข้ามาดูเนี่ยก็จะได้รู้เลยว่าเฮ้ยออเดอร์เนี้ยมันคือออเดอร์ตรงไหนเนาะซึ่งออเดอร์ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราลองมาดูเนี่ยเราจะเห็นว่าออเดอร์ตรงนี้เนี่ยราคาเข้าเนี่ยมันจะอยู่ที่ช่วงราคาประมาณนี้นี่ช่วงประมาณนี้ 12 นะครับวันที่ 12 June นะครับเนี่ยช่วงเวลาเนี่ยน่าจะประมาณนี้ นี่กรอบกรอบขอบขอบนี้นะครับกรอบกรอบขอบขอบนี้ ซึ่งไอช่วงราคาประมาณนี้ผมก็จะมีเข้านะครับที่15 13 12อะไรประมาณนี้เนาะซึ่งอันเนี้ยมันคือออเดอร์ที่เราเข้าเทรดเนาะซึ่งถ้าเกิดว่าเราลองไปดูเนื้อในของชุดราคาเนี่ยเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือแนวคิดในการเล่นแบบ trend following อย่างง่ายถูกไหมก็คือ เราเห็นว่าราคาเนี่ยมันได้มีการ เกิดสถานะในชุดของโครงสร้างราคา แบบนี้เราเรียกว่ากราฟเนี่ยเกิด double bottom เห็นไหมนี่ เกิด bottom พอเกิด bottom เสร็จปุ๊บเนี่ยราคาเนี่ยมีการ ยก high หรือว่าสร้าง higher high ใหม่ ในภาพนี้อ่ะเราเห็นว่าราคามีการสร้าง higher high ในชุดนี้เห็นไหมแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยราคาก็ลงมา พอลงมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราเริ่มเห็นแล้ว ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ย ไม่หลุด low ชุดนี้ ถ้าเกิดว่าราคาไม่หลุด low ชุดนี้ แสดงว่ากราฟก็จะมีการเกิดรูปแบบ higher high อีกครั้งหนึ่งเพราะอะไรครับ เพราะว่ากราฟไม่หลุด low ไง กราฟยก low เพราะนั้นเนี่ยอันเนี้ยก็แสดงว่ากราฟเกิด higher high พอกราฟเกิด higher high เสร็จปุ๊บ กราฟมีการทำทรงหล่นลงมาตรงนี้ แต่สุดท้ายกราฟหล่นลงมาในชุดสวิงนี้เนี่ย กราฟก็มีการ rebound กลับไป ซึ่งผมเนี่ยก็มองว่าเฮ้ย อย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเราจะเข้าเทรดเนี่ย หลักการที่ง่ายที่สุดที่เราทำได้เลยคือทำอะไรครับ ตี trend line ครับ ปุ๊บพอเราตี trend line เนี่ยเราจะเริ่มเห็นแล้ว อันเนี้ยทดสอบแล้วครั้งที่ 1 อันเนี้ยลงมาทดสอบครั้งที่ 2 และถ้าตราบใด ราคาไม่หลุด trend line และมีการทดสอบครั้งที่ 3 เนี่ย น่าสนใจมากในการเข้า position ในฝั่งของขา buy ซึ่งผมเนี่ยก็คิดไว้แล้ว ผมก็เลยมองว่าตราบใดที่ราคาเนี่ยไม่หลุด 2,305 เนี่ย จะมองว่า opportunity ในการขึ้นต่อเนี่ย มันสามารถเกิดขึ้นได้เนาะ ซึ่งผมก็เลยเติมเติมไปนะครับ แล้วก็วาง stop loss ไว้นะครับ ประมาณ 700 เนาะ แล้วก็เก็บประมาณพันกว่า point นะ ประมาณพันกว่า point ซึ่งอันเนี้ยก็ได้ RR ทั้งหมดนะครับ ก็คือ 1 ต่อ 2 RR เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพนี้มันบ่งบอกเลยว่า เฮ้ย ถ้าเกิดว่ากราฟเป็นเทรนขาขึ้น ก็แค่รอยก high ยก low แล้วก็ดูตรง trend line ถ้าเกิดว่าตรง trend line เนี่ยมันมีโซนที่มีนัยสำคัญ อย่างเช่นอาจจะมี demand หรืออาจจะมี supply ก็ได้ถ้าเกิดเป็นเทรนขาลงเนี่ยเราก็เข้า buy เนี่ยครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยพอตลาด breakout ตรงเนี้ย เราสามารถเข้าเพิ่มได้ไหม ก็เข้าได้ โดยการที่เลื่อน stop loss ไว้ใต้ low นี้ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของ breakout strategy เนาะ เพราะนั้นเนี่ย อันนี้เป็น simple technique ที่อยากให้เพื่อนๆได้กลับไปรื้อฟื้น กลับไปเข้าใจ เฮ้ย มันสามารถทำกำไรได้นะครับ ชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง EarthETC ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย